ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft วันนี้อยู่กับแมป Fallen Kingdom โดย Captain Sparklez นะฮะ แล้วก็สตูดิโอชื่อ No Name นะครับผม โอเคครับ จะเป็นไงนั้นไปชมกันเลย ตอนนี้เราอยู่กับใครบ้างครับ
โอ้ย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 
กด
ผม แนะนำตัวหน่อย
F1 จิ
คนนี้ก่อนครับ สตีฟใส่ชุดสูทครับ
ก็คือสตีฟทำสตีฟขุนนางไม่เหมือนนายพวกสตีฟไพร่สตีฟไพร่อย่าไปไต่กู
สตีฟชุดสูทเนี่ยโดนคำสาปให้เห็นทุกคนเป็นสตีฟธรรมดานะครับผมเพราะว่าในอดีตเขาเคยเป็นสตีฟธรรมดาและโดนขุนนางดูถูกนะครับ
ไอ้สตีฟ
มันไม่ใช่สตีฟเว้ย
เขาเลย พยายาม
มึง
ให้แต่งเต้าตัวเองจนกลายเป็นขุนนางนะครับและตอนนี้เขาก็เลยโดนคำสาปนะครับ
ไม่ต้องพูดไอ้สตีฟไพร่สตีฟ
ดูถูกคนจนนะครับผม เป็นสตีฟขี้เหยียดนะฮะ
อีสตีฟไพร่อย่ามาแตะกูอย่ามาแตะกูสตีฟไพร่
ส่วนอันนี้เป็นใครครับเนี่ยทำไมเป็นแมวใส่ชุด อ้าวเฮ้ยกลายเป็นสตีฟแล้ว
ไม่
เฮ้ย
สตีฟไพร่เหี้ยสตีฟไพร่สตีฟไพร่
ได้ยังไง โดนถอดชุด <chuckles>
อี
กลายเป็น
สตี
ยอม
สตีฟไปแล้ว
ฟไพร่พวกไพร่เดินหน้า เอ้ย
มันคือเอพีที แป้ง เอ
ไอ้ไพร่
ครับผมนี่
เวอร์บี
เลวไพร่ดี
ก็ปังคุงของเรานั่นเองนะครับผมและส่วนนี้ก็คุณพบก่อนนะครับผมที่เล่น Left 4 Dead ด้วยกันนั่นเองฮะ
เย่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 
ต้องรอคุณปังเปลี่ยน skin กลับมาก่อนไหมเนี่ย
อืมไม่ต้องรอไพ่อะเฮ้ยเขากลาย
โอเคครับคุณ
ผมไปเปลี่ยนชุดดี
เป็น
ปังเปลี่ยนเป็น
มีม
กว่า
skin แมวชุดสีฟ้านะฮะ เหมือนว่าตัวนี้จะเป็นผู้หญิงนะครับ
ไม่เอาชุดดินแล้วผมเปลี่ยนชุดนี้ดีกว่า
เหมือนว่าตัวนี้จะเป็นตัวผู้หญิงนะครับ
ไอ้ผู้หญิงบ้าบออะไร ตัวผู้ชายง่างเอ้ย
อันนี้เป็นมงกุฎนะฮะ
สตีฟกระจอก
อันนี้ หยิบไม่ได้นะครับโทษ
โอ้ย
เรารู้มงกุฎไปทำไมเอา
อ้าว พอจะเริ่มปั๊บ
เอ
เกิดอาถรรพ์ครับ
อกดเข้าอ่านแชทแล้วแม่งเข้าไม่ได้เชิญใหม่ดิ
สตีฟนักเหยียด
เชิญใหม่ดิ
สตีฟนักเหยียดเราเด้งไปแล้ว
จอยเดอะแมป
A few moments later.
มาเขาเข้ามาแล้วนะครับสตีฟคุณนางผู้ดูถูกคนจนนะครับ
ไอ้
โอ้ย
กระจอกเอ้ย
ไอ้เย่
โอเคครับเรามาผจญภัยในโลกของ
ไอ้ ไอ้
Fallen Kingdom กันนะฮะ ดูท้องฟ้าสิครับท้องฟ้าปลอมนะฮะมา พร้อมแล้วก็
ท้องฟ้าสีดำ
ท้องฟ้าจริงเว้ยท้องฟ้าคือของจริงเราอยู่ใน Two Man Show อย่าลืมสิ
ครับ pass to start นะครับผมกดเลยครับ แล้วก็เริ่มมาอย่างนี้เลยนะฮะ
อ๋อ เอาตัวเขาเอาตัวอ๋อ
ทำไมเรามันกิน
เลิกกินเบอร์รี่ดิ
อะไรอ่ะเรากินอะไรอ่ะ
ใครไม่แดกเบอร์รี่วะ
ไอ้นั่นมันยังไม่หายบั๊กมันไม่หาย
หยุดแดกเบอร์รี่ดิ
เฮ้ยใครกินเบอร์รี่อ่ะ
หยุดแดก ไอ้ปั้งหยุดแดก
เฮ้ยใครกินเบอร์รี่
อุ้ยอยู่ดีก็ได้เนื้อไก่มาด้วย
ไม่หายว่ะ
เนื้อกระต่ายครับ
อุ๊ย
จะไม่
อุ๊ย อยู่ดีก็กลายเป็น Pink Guy เหรอ Checkpoint to unlock
Checkpoint unlock นี่ครับ เราเจอใคร
ทำไมบั๊ก
The King นะครับผม
อันนี้มันไม่หายสักทีอะ
พระราชานะครับไหนคุยดิ
โอ้ย ราชา
Hello my child ready to start training ก็ฝึกซ้อม โอเคฮะลองซ้อมเหี้ยอะไร
สวัสดีลูกของข้า เจ้าพร้อมที่จะฝึกซ้อมกันหรือยัง นี่คือขวานที่ข้าจะให้เจ้า
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
เฮ้ย
มันสร้างมา
เนี่ย
เฮ้ยทำดี
จากต้น
เฮ้ยมันคลิกขวาได้
วีรัส มันมีพลังอย่างมากและ
โอ้
อะไรไม่รู้ ขี้เกียจแปลต่อ
เขาได้ quest complete เลย
ผมเป็นตัวบาเรียนเหรอ ไม่อยาก เป็น
Use your of the claw tie to summon soldier ฮะเฮ้ย ผมได้ของ summon
เฮ้ย
What
อุ๊ย
ทำไมผมไม่ได้ขวานนะ
คุณต้องไปกดคุยกับพระราชาก่อน
ประธานเชิญ
ไม่นะ เขาได้แค่นี้ มัน เขาได้ summon มา2อันแล้ว Legendary Axe
แต่แม่งไม่มีเหี้ยอะไรเลย
โอเค ผมเสกขวานมาละ
โอ้ย ขี้โกง
ขี้โกง
ขี้โกงไร
ทุกคนครับผมขอถามหน่อย ป้างนายมีขวานสองอันปะ
เดี๋ยว
กูมีสองอัน
นาน
โอ้ มึงนี่เองที่มันไปหลอยไอ้ปืนโอ้ย
โอ้ มึงนี่เองที่เอาของผมไป
<chuckles> ช่วย
กูมีขวานกับ
คุณนี่เองที่เอาของ
จริง
ไอ้ที่เปล่าสองอัน
ของผมไป ไม่ต้องแล้ว ผมเสกมาแล้ว เอ้า เฮ้ย ตรงนี้มันติด
จะพูดอะไรนะ
แจกันเหมือน
โอ้
โอ๊ย ๆ ๆ โอ้โฮ เกม
The Kingdom
มึงถือมือเปล่าเดินได้ปะ
ฮะ
ไม่นะจากล่มสลายแล้ว
ไม่เป็นไปไม่ได้
สงครามเหรอ
นี่มันอยู่ช่วงไหนของ Fallen Kingdom เนี่ย
ช่วง
ไหน
เฮ้ย
แรกปะ
ต้องคุยกับพระราชาเปล่า
วันนี้เป็นวันที่ดีนะ วันนี้เป็นวันที่ดีนะ <chuckles>
ไหน Hello good day สวัสดีวันนี้เป็นวันที่ดีนะลูก แล้วผมต้องไปไหนอะพ่อ
คือปราสาทไฟไหม้ขนาดนี้ยังบอกว่าเป็นวันที่ดี
ตรงนี้มี ดูดิไฟไหม้ แล้วมีกันไม่ให้ไปด้วยนะตรงนี้
เฮ้ย ทุกคน ฉัน เราต้องการ เร็ว ๆ อาจจะช่วยทำให้เราผ่านไปได้ ขี้โม้
ไหน
แล้วเราจะผ่านอันนี้ไปยังไงเหรอ
เขาให้ทำอะไรล่ะ
อย่างงี้ไง
พวกเรา ถูกกำลังถูกโจมตีช่วยพวกเราด้วย อ๋อ นี่ไง
เออ เวฟ
starting wave โอ้ย Pigman Pigman นินจา Pigman นินจาอ้าย
เอาโอ้ย
พิกแมนนารูโตะ ผมจะตายแล้วผมจะตายแล้ว
อ่อนแอก็แพ้ไป
กันบ้านกันบ้าน
งั้นผมก็ดูพวกเนี่ยพิกแมนนารูโตะดูดิดูท่าวิ่งมันดิ
โอ้เจ็บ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 
พิกแมนนารูโตะ
พิกแมนนารูโตะ พิกแมนตีทีเดียวตาย
โอ้ยอ่อนจังเลย
มันตีสามหัวใจอ่ะ เฮ้ยใครมันตีผมวะ
แต่ว่า อย่ามาฆ่าฉัน
อีกสาม wave main quest unlock introduction ไหนไปไหนต่อคุยกับราชาเลย เดี๋ยวบอกว่าโอ้โหขี้เกียจแปลเว้ย They been stole อ๋อเหมือนว่า อะไรสักอย่างของมงกุฎเนี่ยโดนขโมยไปนะครับ เฮ้ยประตูเปิดแล้วเว้ยไป ไปเราไป
ได้ปะ
มั่นใจนะครับกูได้ไอ้เหี้ยนี่มาสามพันเนี่ย ต้นไม้กู
ไปพวกเรา
เอา
มากูจะตายแล้ว อะไรวะน่ะตื้อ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 
มาจะพาฉันตาย
ตื้อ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 
โอ้ยทำไมมัน
ตื้อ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 
ทุบเลยทุบกันเลย
ตื้อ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 ไปทางไหน
ทางไหน
เฮ้ย quest ดูเข็มทิศน่าจะทางนี้ตื้อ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  ตื้อตื้อ ตื้อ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  ตื้อตื้อตื้อ ตื้อตื้อ
กูหลงปืน
อ้าวแล้วคุณอยู่ไหนมันไม่มีชื่อขึ้นด้วยฮะ ทำตามเข็มทิศมานี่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 
เดี๋ยวเขาบอกข้างล่าง
แล้วปั้งหายเลย แล้วเราต้องไปไหนต่อนี่ หรือว่าเรามาผิดทางวะ
เฮ้ยเราตามเข็มทิศเราเชื่อในเข็มหรือต้องขึ้นข้างบนวะหรือข้างบนวะ
มันชี้ไปด้านบนน่ะ
ใครดรอปอะไรตรงนี้เนี่ยเก็บกัน ผมว่าไม่ใช่ทางนี้นะ ผมว่ามาผิดทางอ่ะเนี่ย
ก็ผิดทางว่ะ กูหลงปืน
โอ้ยใครพาผมวาร์ปมาไหนเนี่ย
ภาวะมาเองน้อง
เออ
น้องไม่ต้องเสียเวลาเดินตามพี่หรอก แอปเปิลทองหลอยเลยขอบคุณ
นาน
อันนี้เห็นว่า sold to trade อ๋อ
โอ้ยแอปเปิลทองอีกแล้วก็ลอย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 
มีแต่กระดาษ
กระดาษ
อันนี้กระดูก
อ๋อ emerald อ๋อเราสามารถเอาไอ้ที่นี่ไปขายเป็น emerald ได้
ชุดเกาะ
ไหนดูดิ
ผมได้ชุดเกาะ
อ๋อ
อ๋อ
เฮ้ยตรงนี้มี emerald ด้วยปล้น
เอาไปขายได้
เจ้าชายปล้นอันนี้บุตรของราชานะครับทำชั่ว ปล้น ปล้นของราษฎร
อะไรเนี่ย
เราต้องเข้าใจว่าคุณพ่อเขาไม่ให้ค่าขนมเว้ยต้องเข้าใจ
อุ้ย
คุณพ่อไม่ให้ชุดเกราะเลย ผมได้เกราะมาแล้ว
ไปปล้นดิ
อย่าปล้นดิพวกคุณอย่าปล้นดี
คุณพ่อไม่ให้ค่าขนม
เฮ้ยอู้แอปเปิลทอง นี่อะ เอามา หาเปิดบาเรลให้หมดอัน
quest ให้ทำอะไรต่อวะ
ไปป่าเหมือนเดิม
ไปดูป่ะ
เราต้องไปป่า ไปครับคุณตั้งวิ่งไป
ร้องไห้หาพ่อเธอหรือเห็นเธอตะโกนหา
I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna เอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยยังรูทไม่เสร็จเลย
โอ้ยมันมีชุดเกราะโอ้ยโอ้ยมาตีฉัน
ยังรูทไม่เสร็จเลยยังรูทไม่เสร็จเลย
กูไม่ได้ตีไม่ใช่ผมเฮ้ยโจรป่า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 
เฮ้ย
โอ้ย
โจรปัญญาอ่อน
จัดการเลยครับ
โอ้ย
อัญเชิญ
โจรปัญญาอ่อนโจรปัญญาอ่อนโจรปัญญาอ่อน
ว้าแซลมอน ว้า การมัน
เอือโจรปัญญาอ่อนแต่ฉัน
เอาเลยกระทืบมันลูกกระทืบมันกระทืบมัน
การมันแซลมอนของข้า เฮ้ยมัน drop แอปเปิลด้วย เฮ้ยใครมันแย่งแอปเปิลผมไป พวกเราลุมตีมันเรามีตั้ง3คนมันสู้เราไม่ได้หรอก
มาตีกูไปเกือบตายแล้วไอ้เหี้ย
มันเป็นซาลามหรือยังไงวะทำมันแยกร่างได้
โอ้ยมันมีโจรในรังด้วยโอ้มันมีธนูด้วย
ไม่เป็นไรเขามีเรามีกำแพงมนุษย์อยู่
ไปเลยลูกน้องจัดการมัน ว้าบุกเข้าไปบุกเข้าไป ปล้น
ใช้กำแพงมนุษย์เลย
ปล้นปล้นให้หมดมีอะไรปล้นให้หมด มีแต่กระดาษ โอ้ย เฮ้ยแอปเปิลทอง
โนต
ขนมปัง ลูกธนู เอ้ามัน
ไม่
ปล้น
โอ้ โห ลูกธนูแต่ละอันชื่อต่างกันด้วย
ไอ้เหี้ยเขาทุบแจกันเสียงแจกันแม่งตามมาทีหลัง
เฮ้ย เดี๋ยวเยี่ยมฮะ <laughs> เหมือนว่าเราต้องออกเดินทางต่อแล้วเหรอ
ไม่เราต้องปล้นก่อนเป็นผู้กล้าต้องปล้นไว้
ไม่มีให้ปล้นแล้ว
ไม่งั้นผู้กล้าจะช่วยใครไม่ได้
<laughs> ไม่มีให้ปล้นแล้ว <laughs> ปล้นหมดแล้วไปพวกเรา
แล้วมึงเอากล่องมาจากไหนกันวะ เราไม่ขี่ม้าเว้ยแม่งม้าทำเซิร์ฟหน่วง
ไม่รู้ ผมได้เวทมนต์ earthquake มาด้วยวะ
เอกแบกจะได้อีก
<laughs> ผมได้เวทมนต์ earthquake มาด้วย
ตืด
เฮ้ยยังไม่ผมจะจองเวทเอง
ตืดตืดตืด ตืดตืดตืด
เฮ้ยขวานผม
ตืดตืดตืด Let's go
เฮ้ย
alone let's go to ride เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสาวสาวสาวไอ้เหี้ยไม่ใช่สาวโวย
มีกู earthquake ไอ้เหี้ยมันไอ้เหี้ยไหนมัน speedrun นำหน้าวะ
ปั้งมันไปเจอสาวตรงไหนเนี่ยมันวิ่งไปไหนของมันเนี่ย
Will have ฉันช่วยคุณเอง
มันไปเจอ side quest ตรงไหนเนี่ย อ๋อนี่ไงอยู่ด้านหน้า
อืมมาดิมาดิมาดิ
<laughs> โอ้โห
ปืน ผมติดบั๊กเหล็ก
ครับ
กูติดบั๊ก
นานคุณไปทำอะไร ตรงไหน <laughs> อยู่ตรงไหนล่ะเนี่ยเนี่ยเหรอ
ไม่รู้อะไรเลย
เออขึ้นมาได้แล้วนี่
เฮ้ยขึ้นไม่ได้ถ้าไม่ใช่ม้า
ไปลงหลุมทำไมเล่า
นึกว่าหลุมมันเป็น Easter egg
นู่นตั้งนำไปนู่นแล้ว <laughs> แม่งไม่เห็นชื่อกันแม่งปิดชื่อโคตรชั่วอ๋อนี่ไงทางออกเออ นี่ไงใช่เลย
เขาบอกเฮ้ย
ตรงไหน
วิ่งกลับมาวิ่งกลับมา
ทำเป็นผมหาไม่เจอ
วิ่งกลับมา ผมรอคุณอยู่ตรงนี้เนี่ย
ตรงไหนอะ
ไปไหนของคุณน่ะ
อะไรอะสลัน
เออคุณทำอะไรของคุณเนี่ยเวอร์ซัน วิซัสนานเข้าปั๊บมืดปุ๊บ อะไรครับเนี่ย
เรียกม้าออกมาแม่งก็พอน่ากลัวพอๆกับผีอะ
อะไรล่ะ เออคุยดิบาทหล
โอ้
วงชั่ว อันนี้มัน side quest วุ่นวายจัดดูแต่ละคน เวทมนต์ เวทแผ่นดินไหว
ผมหาทางขึ้นไม่เจอ
ว้าปานแผ่นดินไหวโอ้ยใช้ได้แค่นี้เอง อี ปังเอ้ยมีหมาด้วย
โอ้ย
ว้ายโดนหมากัด
เขาอยู่ไหนกันนะ
วิ่งตามทางมาด้านหน้า
เจ็บ เจ็บนะเว้ย
อยู่กับไอ้ปัง
ตลกแค่ไหนกันเชียววะ
เก่ง เอ๊ะผมโดนอะไรตีอะ แค่มันยิงอะไร สเกเลตันอ๋อ โอ้ปังมังวิ่งไปแล้วครับ Creeper oh man oh shit
เออ เออเออ
so we back in the mine
ฉันโดนหมาไล่ฉันโดนหมาไล่
อาราเดนสายโซสายสายสายทูสาย เฮ้ยมีชุดเกราะในนี้
เสื้อ
นาย
ไม่แบ่งผมเลยเหรอ
เก่าๆ
นายนาย
อะ เสื้อเก่า
นายเป็นทูนาย
อธิบายไปโคตรดีเลย
hand up คือตอนเนี้ย quest ในหมู่บ้านแม่งไม่ทำละกูเดิน quest ตรงนี้เลยข้ามตัด
กู คือนะ
ซอมบี้ถือธนูระวังนะ อ๋อไม่ถึงกูอะระวังนี่เรามาถึงตรงนี้แล้วเราต้องข้ามแม่น้ำไป เลยแพนด้า
มา มาฉันกระโดดดิ มาฉันไม่รู้จักคำว่ากระโดด
เออมากูก็ไม่โดด
แพนด้ากูลอยน้ำได้ ลอยไม่ได้แล้ว
เออ
แพนด้าลอยน้ำ
ทิ้งมาไว้นี่แหละตายซะ
ม้าปัญญาอ่อนดูแพนด้าแพนด้าดูแพนด้าแพนด้าแพนด้าขี่ข้ามได้ แพนด้าเก่ง
ช่างแม่ง <laughs> ฮึบ checkpoint ฟาบ
เอกแบดเดอะไน
ดูไอ้ปังลำบากอยู่คนเดียวเลย ดูเหมือนว่าปังจะไม่ enjoy กับเซิร์ฟนี้
เฮ้ย มันขึ้นอะไรอยู่ด้านบน ขึ้นอะไรวะ
อย่างเทพอย่างเทพโอ้ยหมาตัวใหญ่อ้า
มันสื่อถึงเรื่องอะไรอะ
อ้าโดนหมากัดโดนหมากัด เวทแผ่นดินไหว
ถอยอ้อย
เอ้ยซัมมอน เอ้ยโดนยิงโดนยิงโดนยิงโอ้ยโดนยิงโว้ย คือโดนยิงวะ โอ้ย อ้า แดกแอปเปิ้ลงำงำงำ
ไม่รู้ บีรัน
ว้าไม่ตายหรอก
โอ้
ไม่ตายหรอกพวกมึงไม่กล้าลงน้ำแล้วสิ ว่ายมันลงน้ำมาแล้ว การจัดการมัน เวทแผ่นดินไหว
อาหารของฉันอยู่ไหน
ไม่รู้ทหารใครไม่รู้ไม่ช่วยตีเลย
โอ้ย
ตีมันสิวะ เวทแผ่นดินไหว ว้าว้าว้าทำไมมีกูตีบ้านอยู่คนเดียวเนี่ย ไม่มีกูตีบ้านอยู่คนเดียว
เรื่องคนเหลือเท่าติ่งหมาโอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยนี่คือคนนี่คือคนเหรอ โอ้เพราะพวกนี้น่ะมันทำการตอบสนองรูปนะ
ทำไมมีกูสู้บอสอยู่คนเดียวเนี่ย
ได้นะ
อ้าย
อ๋อ
เอ้าข้างหลังมีคนสู้บอสอยู่เหรอ
โอ้ยพวกมึงวิ่งไปไหนกันเนี่ย
อ๋อกูเจอแล้ว
นี่เข้าบ้านไง
ตั้งหลักตั้งหลักตั้งหลัก
กูกลัว กูกลัว
โวย กูจะตายแล้ว mini boss หายไปไหนแล้วอ่ะ
ดูดิมันเข้าบ้านไม่ได้ด้วย
เอ๊ะแล้ว mini boss มันหายไปไหนวะหาไม่เจอ
ไอ้เชี่ยหมาโคตรอึดเลย
โดนกระทืบตรงนี้แหละ
อ๋ออยู่หน้าบ้านเหรอ
จริงเดี๋ยวจะปล่อยให้ลูกน้องตีกระทืบเดี๋ยวก็
<laughs> มันวิ่งไปหน้าบ้านเหรอ
เดี๋ยวให้องครักษ์จัดการก็จบแล้วนะ
3,000แจม
ไปเลยโตโยกาดจัดการมัน
ไหน เราน่ะชอบ
พุ่งชนตม
ภารกิจที่มากกว่า5 อันได้เบเรียม
ตีมันตีมันฆ่าหมาตีหมาอี
จาก
หมาชั่วหมาชั่ว
ชาวบ้านในการ แต่ว่า
ไปไป ไอเรียบร้อยฆ่าหมาแล้ว
ช่องเก็บของของเรานั้นไม่สามารถจะเก็บ
กระดูกเก่า
เฮ้ย Spell of Healing
อะไร ได้
เฮ้ยมีคนได้เวทฮิวอ่ะ
Meeting สิ่งที่หวังมันไม่ได้ในใจฉัน
โอ้ย
อ้าวตองอูไม่อยู่แล้วเหรอ
โอ้ยเหี้ยมีแต่หมา
อ้าว ตองอูอยู่ไหมเนี่ย
เซิร์ฟเวอร์พังไปแล้ว ปังระวัง
เฮียระวังใครเฮียระวังคน
ระวังกูนี่ <laughs> กูวิ่งหนีหมาอยู่เนี่ย
เฮีย แต่เกมมันจะอยู่ฉัน จะอยู่ฉันไม่ว่าจะสู้เอ้ยหวัดดี NPC
ว้า
อ๋อ
พวกกรอยู่ไหนนี่
โอ้ย
เฮ้ยกูโดนตัวเหี้ยอะไรตีเอ้ย
ลงเปิดเฟซกับเป็นบ้านเล่นเลย
โอ้หมาแยกร่าง อ้าววิ่งวิ่งเลยวิ่งเลย แล้วปังหาย
โดนไป Isekai เมื่อกี้
โดนหมากัดตาย ไปพวกเราไป
อู้ในนั้นต้องมีอะไรแน่ๆในนั้นต้องมีอะไรแน่
ไป ไม่สน quest แม่งแล้วบุกแม่งเลย
ไปเลย
อ้า
อ้าว
ใช่
โอเคเราเคลียร์ quest เสร็จแล้ว
เป่าโอ้โห โอ้ นันเจียน
พีท พีท 5 เลยว่ะ เป็นสำเร็จแล้วไป 5 อัน เออ
คือแบบ ข้าม quest จัดๆอ่ะดูดิ complete puzzle เข้าไปได้ไง
คือใช้ม้าไง <chuckles>
เหรอ อ๋อ
นั่งม้า
ไอ้เหี้ยพัง
นั่งม้าเข้ามาสิ
พังหมด นี่แหละคือกุญแจของเราเว้ยเราแค่ใช้ม้าเว้ย
แป๊บแป๊บแป๊บ <laughs> ไม่น่าใช่ไหม
รู้สึกเหมือน
แต่ผ่านมาแล้วอ่ะ
ช่างเถอะ
มันจะมีสวิตช์
โอเคสวย
เฮ้ย
อะ
ผม teleport พอดี หมวกบังหมวกบังหมวกบัง
แป๊บหนึ่ง The Room อะ
เชียแม่ง
The room fill the water
ปากกล้วยอีกแล้ว
มัน น้ำกำลังเพิ่มขึ้น
เหรอไหนไม่เห็นน้ำเพิ่มเลย โม
ไง น้ำไหลไปจากโรงเจด้านบน
เออว่ะ ไหนอะ โมอะ
มันให้ดำน้ำไปไหนหรือเปล่า?
<laughs> ไม่รู้สิ ไป
เนี่ยมัน
น่าจะต้องขึ้นไป
ไหลลง
นี่ตรงนี้ตรงนี้ชิกโพยชิกโพยชิกโพย
ไหลลงมาเรื่อย ๆเลย
ลูกธนู ไป
เฮ้ย
กูไม่รู้ กูดึงสวิตช์มั่วๆโทษที
Room fill with
The water อ๋อมันจะอันนี้มันโหลดอยู่มันจะเพิ่มน้ำขึ้นมา
ดีแล้ว เติม
ใช่ไหม ใช่มันเพิ่มน้ำขึ้นมา
อา
เฮ้ยแล้วเราอยู่ที่เดิมเหมือนเนี่ย ว้าว
<chuckles> ขึ้นไม่ได้
ไปที่ปัง
อ้าว
ว้าย
ในวงการเกม การเกม
อ๋อ
มาละ
ผมไม่เข้าใจ
เลเวอร์
เพลงนี่ก็บิ้วจังเลย
อ้าว
เออ
โอ้โฮ
เอ้ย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 
อาที เฮ้ย กูตายไอ้เหี้ย
กูตาย เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้บังตายแล้ว
โอ๊ย
ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
บอสทุกคนบอส
พวกแกตีบอสเลย อ้าวแม่งวาร์ปทุกคนว่ะแสดงว่าเป็นบอส
โอ้
ทำไม
ที่นี่
นั่น
จัดการ
ถอดหมวก
คือ
เลยครับ
ดิ
เชิญเลย
สัตว์ประหลาดไวรัสทรี อันนี้แหละคือ quest ที่เราต้องมาทำเว้ย เพราะว่าบอกไว้ตั้งแต่ต้นว่า เรามีไวรัสต้นไม้ ต้นไม้ไวรัสอะไรก็ไม่รู้
Viral Tree ฮิวใช้ spell heal ตัวเองก่อน พุ่งใส่เลยย่ออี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 เอ้ยโดนอะไรยิงอ้าย
ยิงเลย ยิงเลย
เฮ้ยระวังแมงมุมระวังแมงมุม
โอ้โฮ โอ้ ๆ
อู้แมงมุมโหดมาก
โอ้
กูตาย อาหารก็ไม่ค่อยแจกซะด้วยเกมเฮียนี่
โอ้ย
เพื่อ
แจกแต่อาวุธ เวทแผ่นดินไหว
เล่นอะไร
เวทฮิวตัวเอง
Phasmophobia
โอ้ยไม่มีกลิ้งอีกแล้วโอ้
โอ้ยโดนระเบิด
โอ๊ย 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 Valentino ตีตู้เลย
เออ
ตีตู้เลย ตีตู้เลยตีตู้เลย
ดูเลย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  ย่าเวทแผ่นดินไหว
โอ๊ ย ๆ ๆ ๆ กระตุก
ตายซะเถอะ
ตกน้ำแล้วทำไงอะ
ได้ emerald
เย้เราชนะมันได
เฮ้ยผม้ได้คาถา
เย้ ขอบคุณ
อมคาถาที่อะไรเนี่ย
คุณเราเป็นอิสระแล้ว
ผมได้คาถาอะไรมาไม่รู้ด้วย
ไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
มันทำให้เราลอยได้
ทำไมพวกคุณได้อะ
ถ้าท่าลอยได้
เฮ้ย พวกคุณได้ของมาแสดงว่า อ้าว
เฮ้ยโดนวับกลับมา
เฮ้ย The King ผมไปทำภารกิจให้คุณแล้ว
Speak to the king พูดกับราชาดิคุยกับมันดิ
โอ้ โอ้ เหล่าพี่น้องของฉัน คุณกลับมาแล้วสินะ
Take the note แล้วพวกเราสปีดรัน
มันต้องมีใครสักคนน่ะที่เอา spear กูไปอะ
ไม่รู้
ไม่ใช่กู
ไม่ใช่กูของเขาได้แท็บรูทวาด
ถ้ากูไม่ได้ spear กูโดนเกียร์ไอ้เหี้ย
ของเขามันเป็นไม้คาถานะไม่ใช่ไอ้นี่นะ <laughs> แล้วคุณกดชาอะคุณทำงั้นได้ไงอ่ะ คาถายิงน้ำเหรอ <laughs> เอ้ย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 
งั้น
โอ้ยโอ้ยทำไมโดนอยู่คนเดียวเนี่ย
พวกแกอยู่ไหนก่อน
อยู่ตลาด โอ้ยมีคนซัมมอนแมงมุมด้วย
สารเชิญมึงเยอะเท่ากูเปล่า
อีผมก็ทำได้แหละขอแค่เสก
ไม่หายเหรอ
ผมยิงดักด้วยมาดิ จงดูเวทฮิว พวกคุณบินขึ้นมา <laughs> คุณปั้งมาถึงแล้ว แล้วคุณพบกรตามมาต่อ
โอ้โฮ
<laughs> ดูดิ
มีบีมาเลยไอ้เหี้ย <chuckles>
ครับทุกคน
อะไร
เนื่องจากว่า เซิร์ฟเรา
ไม่ได้ดูอะไร
ไอ้นี่เรามัน bug นะฮะ โอเคครับทุกคนเนื่องจากว่า พอดีว่าอันนี้มันเรามัน bug นะครับผม map มัน bug อะไรไม่รู้นะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะ map เนี่ยเขาสร้างมาให้เล่นคนเดียวนะครับผมแต่ผมชวนเพื่อนมาเล่นด้วยนะฮะมันก็เลย bug นะครับผมก็ขออภัยด้วยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะฮะคราวหน้าจะหา
ระเบิด
map ที่อะไรมาระเบิด map ต่อก็ <laughs> ติดตามชมนะครับผม
อู
สำหรับวันนี้ครั้บผมปืน FTT และปังคุงและคุณพบกรขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย วู้ฮู้
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบา ยจ้า
ระเบิดเซิร์ฟทิ้งเลย